มีใครเห็นน้องมาดาไหม เอาเอาแอบมาทำอะไรเนี่ย
เอาไม่มีปอ
แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม
ใช่
ป้าน่าซักผ้ากับเปลี่ยน ป้าป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้ พอแล้วพอแล้วป้า พอแล้วสิไปอาบน้ำให้ป้า เกิน ฝนมันสิตกแล้ว กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
บอาบน้ำให้แน่บอาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เยี่ยม เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ด
สิเฮ็ดอีหยัง
นี่นี่นี่สิแตก
มันสิแตกเด้น่ะ เอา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 มันสิแตก
ไปเฮ็ดยังไง มันจะว่าเอวไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้ มันสิแตกไหม
นี่กันนะ
เอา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 
ดูนะ
เอาเอาปูตีแคักเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาด่าแน่แตกแล้ว แตกซ้ำ อ่า บ่กิน
อาเดี๋ยวกิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเด็ดเดไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงให้เจ๊
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งเอียง โอ้ย โอ้ยขี้เดียด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเช็ดแม่โอ้ย บ่กินแล้วบ่กินแล้ว โอ้ยบ่กิน ขี้เดียดขี้เดียด โอ้ยขี้มูกวะนี่แม่ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
ขอบคุณค่ะก่อน
อีหลาไปบ่ได้ แม่แม่ไปวัด อีหลาไปบ่ได้
ดีน้ำแกงน้ำแกงได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
น้ำแกงน้ำเย็น น้ำแก
ไม่กิน
ง
ขี้เดียด
อ่ะ เอาอยากเดินไทยแล้วเนี่ย
ไม่เอา ขี้เดียด ไม่กินแล้ว
เอาที่พูดกินเอาน้ำเอียง
ขี้เดียด ไม่เอา
เอาน้ำเอียงด้านน่ะเอาน้ำเอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยบ่กินแล้ว น้ำมีหยังบ่มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ยบ่กินขี้เดียด
ไม่ได้ยอน้ำ
เอาบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อมยิ้ม เอาบ่ เอา เอาไหมเอาไหม ให้กินเนี่ยเด้อ ให้พ่อซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่เอา เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งเอียง มันน้ำอหย่างเนี่ย
น้ำแกง
น้ำแข็งแซ่บบ่
บอาบน้ำให้แน่บอาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ดแหง
เห็นแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
เป็นหยังคือปวดท้อง โอ้ยนี่แล้ว กินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ย ต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี่
อีหลากินบ่ได้
ซื่อ
อหยังก่อนปวดขี้โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำแต่บ่ได้กินซ้ำเอาน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี Happy
เอา happy birth จังใดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you.
happy birth จังใด มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.